look if you look all around here do you agree with me i t almost looks the same all the rows look about the same almost ถ้าเรามองไปรอบๆแล้วเราจะเห็นด้วยกับอาจารย์มั้ว่าทุกๆแถวมันเหมือนกัน <or> เหมือนกันหมดหมั yeah. okay, now, mm ้โอเค now this is a mini project a mini project of the station everybody knows what mini project the what's yes? mini พวกเรารู้จัก mini project ใช่ไหมครับพอที่จะรู้เนาะ n n p r o j p r t j e c t you compare and everything that you compare you call t treatment treatment one treatment two treatment three four five how many treatment you want <c oughs> mini project ก็คือเป็นการที่เขาจะทำงานทดลอง ซึ่งในงานทดลองนั้นเขาทำงานทดลองกี่อย่างก็ตามแต่และอย่างเขาจะเป็นตัวแทนของคำว่า treatment treatment นี้เปรียบเทียบกับ treatment นี้กับ treatment นี้โอเคเอ before I continue I don't want to forget look to see look to see, look to see how much shade you find on it look here you see shade that comes from this down from the middle how much shade you have on the plant because of the middle ให้เรามองนี่ยกันว่าจากที่เรามองไปแล้วเนี่เงามันเกิเดเยอะขนาดไหนจาก can, can ไอ้นี่เนี่ย <you see? S 2> เราเห็นเงาไหม <the> เห็นเงาที่เกิดจากโคงเล็กอะ you look you can see okay you see on the ground the same thing you have here the shade แม้กระทั่งพื้นเราก็เห็นเช่นกันไอ้น,นี้ยิ่งใหญ่เลยตอนนี้กำลังจะเที่ยงมันจะตรงพอดีเลยไงตอนนี้โอเคโอเคโอ quiet, quiet quiet, quiet แปลว่าเงียบนะครับ quiet โอเค This experiment is T1 until this plastic here uh huh. this comes down this is T2 until this plastic can come down. This is P3 until this plastic come down, and over there is P4. Okay. เขาทำงานทดลองด้วยการสทรีตเมนต์ก็คือจากแถวนูน้นสุดจนถึงพลาสติกตัวนี้นี่ผ้ามานล,ลงมานี่นี่คือ T1 ทรีตเมนต์ที่หนึ่งจากตรงนี้ถึงพลาสติกตรงนี้นี่สองแถวที่เรายืนทรีตเมนต์ที่สองจากตรงนูน้น ก็คือดูตามช่องนั่นแหละช่องพลาสติกที่ขันไว้เป็นสี่ช่องด้วยกันหนึ่งสองสามแล้วก็อันสุดท้ายเป็นสี่ Can you look and tell me what are they checking here? What what is T one two three four? What's the difference? เรามองสิว่าอะไรคือข้อแตกต่างระหว่างทีมไหนหลอดไฟ The light light bulb look here light bulb until the first plastic is fluorescent you see ท่ท่าเรกว่าใช่ที e r องที่สองคื e สทีเราเ d กว่าเลดที่องของเขาก็ l e คือเขาใอ้หกว่างลนทดลองไฟองเราเภก็ทคือที่เตาใช้หกต่าลองไฟประเภกันหลทอดทาก่างซ้ายมือสุดก็คือหลอคือวลดอด ประเภทนี้ก็คือหลอด LED หลอดเ e d light เราเคยได้ยิน่ใช่ไหมแล้วก็อีกประเภทนี้ก็คือหลอด LED เช่นกันแต่มันคนละประเภทกันแล้วก็อันสุดท้ายก็คือ LED เช่นกันแต่ว่ามันก็อีกประเภทนีงไป In this mini project, every day, 5 o'clock about The curtains go down, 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 down The plastic goes down, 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 5 o'clock about เขาบอกว่าตอนเย็นประมาณห้าโมงเย็นนี่นะ่ะผ้าม่านมันก็จะค่อยๆเลื่อนลงมาปิดเอาไว้ and the lights go on <c oughs> light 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 go on เมื่อม่านปิดหลอดไฟก็จะเริ่มเปิดขึ้น this experiment is what we call an experiment about photo periodic Can you พูดตามอาจารย์นะครับพูดตามอาจารย์ photo periodic photo periodic photo means light flash photo หมายความว่าแสงหรือว่าไฟแฟลชนั่นเอง and period means time time period ก็คือระยะเวลาเวลานั่นเอง So, in this experiment in the station, they compare different kinds of light that we turn on for the flowers. In the classroom in Sapir, we will learn about photoperiodics. ตอนที่เราไปเรียนที่สเปียในห้องเรียนตอนบ่ายเราจะได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องของโฟโตพีเรียดิกนี่แหละก็คือช่วงแสงช่วงระยะเวลาของแสงที่ให้กับพืชโอเค something completely completely different do you know what we call this เราเรียกว่าอะไร <Soy. S 1> ครับนี่คุณคิดว่า somebody said very correct soil soil <Soy. S 2> <Soy. S 1> so but what kind of soil is this แล้วมันเป็นดินประเภทไหนดินทรายทราย sand sand s a not d n sign ทรายไทยเลยใช่เลยทราย ah ah <S s <S sand in English okay now remember that and go over there and stop over there ทีนี้เราไปดูดินอีกประเภทหนึ่งครับไอ้นี่ก็คือดินทรายบ้านเราเขาคิดว่าวเป็นภาษาอังกฤษหรือเปล่าไม่รู้เมื่อกี้ ใดช่้วย่าเกันน้ำหน่อยนี้ช่างภาพมันไม่ยอมเก็บกล้องเลยต้องถ่ายจนแบตหมดผนดินปลูกปั้นพอเปิดเข้าไปอ่านไม่ได้การเนี้พูดถาสารเก็บฟังเรื่อง you see we can grow inside like we grow the trachelium in the sand we can grow trachelium also in this do you know what this is ลอ n คิดว่านี่คืออะไรครับดินของไฟมากมาก what does this come from มันมาจากไหนดูนขอไฟมาจากไหนูขโน v o l c ข n ไ e ระเบิด this is in English we call this volcanic ash like from a cigarette ash mm -hmm. and volcanic ash has a name it's called turf t u r f turf สำลักนี่ volcanic a s h A-H a เอฟเจดไว้ให้หน่อยก็คือหินภูเขาไฟแต่เขาเรียกชื่อเฉพาะของมันก็คือหินทูฟ u r f าร์เโอเค so we have sand we have turf all we need It's something that will hold up the roots, so it doesn't fall down. We give the irrigation, we give the water and the fertilizer. Fertilization, fertilizer, irrigation, and any extra water. that is too much. You see, this is all plastic closed on the bottom the container. Goes in the pipe, outside, and filter reuse again. Here, we cannot reuse the water. It goes down, down, down. เขาบอกว่าที่เราเห็นก็คือเขาได้ใส่ลงไปในถังหรือว่าเป็นถังพลาสติกเราลองเตะดูก็แล้วกันไอ้นี่ก็คือเขามีการให้น้ําและให้ปุ๋ย ไปพร้มอมๆกันก็คือเขาเรียกว่า f e r t i g i a t i o n เขาใส่น้ํากับปุ๋ยไปพร้มอมๆกันน้ําที่มันไหลลงไปนั้นมันก็สามารถที่ไปรวมตัวกันแล้วนํากลับมาใช้ใหม่ได้นะในระบบตัวนี้เนี่ยระบบหมุนเวียนแต่ว่าระบบนี้ไปแล้วไปเลยให้ลงไปแล้วมันก็หายไปเลยโอเค so we have sand <c oughs> we have turf And then have this. You can pass around want. then this. we if You you ส่งไปคนละไม้คนละมือครับสิ่งที่อาจารย์ส่งไปเราเห็นทรายแล้วเราเห็นหินภูเขาไฟแล้วทีนี้มันคืออะไรครับที่เปาเข้าข้าวยู่บเผาฮะเป็นทรายมันคืออะไรเราว่างี่ Do you know what this comes from มันมาจากไหนเราว่างี่หัว No No รราา

<laughs> when they die And then we grow it, oh, I it. We can <laughs> put <laughs> we can yeah, put roots in the plants, to stand yeah, up in yeah. here. It doesn't fall down. <laughs> <laughs> it's all organic and it's good soil media เ,เขาบอกว่าให้เงียบก่อนแป๊บหนึง่งเงียบก็คือว่าไอ้ตัวนี้นี่มันมาจากแวมก็คือเป็นแอ่งน้ําเล็กๆแอ่งน้ําเล็กๆหรือว่าบวกบ้าน,านเราภ<ว><ข>าช<ส>าเราใัไหมช้าอ,อีธาน<ด>จากแอ่งน้ําเล็กๆก็คือมันจะมีพวกซากพืชซากสัตว์อะไรมันหมกักหมกันอยู่ด้านล่างแล้วทีนี้ไอ้แอ่งน้ําตรงนี้มันก็เหือดแห้งไป วัตถุดิต่างๆที่มันอยู่ข้างล่างนั้นมันกลายเป็นอินทรีย์วัตถุ <c oughs> เขาก็สามารถที่จะเอามาใช้เป็นวัสดุทดแทนดินได้สามารถที่จะปลูกเคได้ Now why do I show you I don't know in Thailand But in the Arava ah, we do not have enough good sand like this for agriculture We have so much sand around but not good for t h e farm, for a g r ก c u l t u ด e So we n เ e า to อ i n d s o ่ e t h i n g ี e w t า a t we can p ่ t the p l า n t s i ้ t o And so we า r y t u r นห e t r เ p า a t m o s น a n ้ we ร e e เราลองนเองนาเนทดลองอีกตนวหเาน่องาองเลงด้าเราลองดานหเราองดินองหินนินอย่างว่าบ้านเรรเราเน ทรัพยากรทางธรรมชาติมันมีไม่เหมือนกัน